41 จังหวัดรับฝน ไทยตอนบนรับมือพายุฤดูร้อนวันนี้ 33 จังหวัดบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง พื้นที่สีเหลือง เตรียมรับมือพายุฤดูร้อนระลอกใหม่ เริ่มวันพรุ่งนี้ 5-7 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันที่ 4 พฤษภาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ มีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดกันไหม ปริมาณฝนลดลงกันไหมครับในช่วง 1-2 วันมานี้ บริเวณพื้นที่ไหนที่ไม่มีฝน บริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่อง หรือบริเวณพื้นที่ไหนยังไม่มีฝนตกเลยนะครับ อย่าลืมรายงานสถานการณ์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่อง อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอคนละ1แชร์นะครับ ซึ่งในวันนี้ล่าสุดเวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยเตือนฝนทั้งหมดนะครับในทุกภาคในวันนี้ แต่กลุ่มฝนจะเน้นบริเวณภาคกลางนะครับ เน้นหนักตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับ และกลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้ามาที่บริเวณภาคตะวันออกในช่วงดึกของคืนนี้นะครับ ขอให้เตรียมรับมือกันด้วยนะครับ พยากรณ์ฝนนะครับในภาคเหนือเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคกลางเน้นราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่บางเขตนะครับ ภาคตะวันออกเน้นนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอันดามันเน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และนะครับในวันพรุ่งนี้กลุ่มฝนนะครับจากพายุฤดูร้อนจะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่ในช่วงบ่ายประมาณ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะเริ่มตั้งแต่บริเวณภาคเหนือนะครับ ส่วนในช่วงเย็นนะครับเวลาประมาณ 15-16 นาฬิกากลุ่มฝนจะเริ่มเข้ามานะครับที่บริเวณอีสานทางตอนบน ตอนกลาง และทางตอนล่างนะครับในบางพื้นที่ และจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับที่บริเวณภาคกลางรวมถึงภาคตะวันออกนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยพายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันอังคารที่ 4 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรอุทัยธานี กาญจนบุรีราชบุรี สุพรรณบุรี ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบูรณ์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ พระนครศรีอยุธยาเลยเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่น ลพบุรี มหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าโดยในวันนี้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลงทำให้ฝนลดลงนะครับแต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับเล็กน้อยโดยจะเน้นอากาศร้อนในตอนกลางวันขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วยในระยะนี้สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้รวมถึงทะเลอันดามันทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ อันหนึ่งนะครับ 5-7 พฤษภาคมในวันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ประเทศไทยตอนบนจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นกับจะมีลมกระโชกแรงและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งเนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ทำให้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนและประกอบกับจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือในวันนี้ฝนเล็กน้อย 20% ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พะเยาน่านอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์กำแพงเพชรและตากจากการนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนเล็กน้อย 20% ของพื้นที่เน้นเลยชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาจากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางฝนลดลงเหลือ 20% ของพื้นที่ เน้นราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี และพระนครศรีอยุธยา จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ภาคตะวันออกฝนลดลงเหลือ 30% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนลดลงเหลือ 40% ของพื้นที่ เน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากการนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูง 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 40% ของพื้นที่นะครับ ลดลง เน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล จากการนำความชื้นของลมตะวันออก บริเวณที่มีฝนคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนลดลง เหลือ 30% ของพื้นที่ กับจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนในด้านของการพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้านะครับ แอดมินได้นำข้อมูลมา เพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมกันตัดสินใจในการวางแผนการทำเกษตรกรรม รวมถึงนะครับการวางแผนในการเดินทางต่างๆ โดยนะครับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ 5 ถึง 7 พฤษภาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้และลมใต้ พัดปกคลุมไทยตอนบน ประกอบกับนะครับ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามานะครับจากประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมภาคเหนือของประเทศไทย ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ไทยตอนบนมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น และจะมีลมกระโชกแรงรวมถึงฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับสำหรับบริเวณภาคใต้จะมีลมตะวันออกพัดปกคลุม ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วน 8-10 พฤษภาคม ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนลดลง แต่ยังคงมีฝนนะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงในบางแห่งสำหรับบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน มีลมตะวันออกพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนเกิดขึ้น ขอให้ระวังนะครับ ไทยตอนบน ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รวมถึงฝนตกหนักฟ้าร้องฟ้าผ่า ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยง การอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง โดยเฉพาะนะครับ ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งนะครับสำหรับเกษตรกรขอให้เตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย อันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย พยากรณ์อากาศภาคเหนือ วันพรุ่งนี้ถึงวันที่ 7 พฤษภาคม ฝนเพิ่มนะครับ 40-60% ของพื้นที่ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนลดลง เหลือ 10-20% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันพรุ่งนี้ถึง 7 พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่นะครับ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนลดลง เหลือ 10-30% ของพื้นที่ ส่วนภาคกลางในวันพรุ่งนี้ 5-7 พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่นะครับ จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันออกเฉียงใต้ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 20-30% ของพื้นที่ ภาคตะวันออกในวันพรุ่งนี้ถึง 7 พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 20-40% ของพื้นที่ บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก พรุ่งนี้ถึง 7 พฤษภาคมฝนเพิ่มขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 20-40% ของพื้นที่นะครับ บริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนเพิ่มขึ้นนะครับ 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในวันพรุ่งนี้ 5-7 พฤษภาคมฝนเพิ่มมากขึ้น 40-60% ของพื้นที่ ส่วน 8-10 พฤษภาคมฝนจะลดลง เหลือ 10-30% ของพื้นที่นะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาพยากรณ์ฝนจากโมเดล ECMWF Windy.com โหมดฝนฟ้าผ่า โดยนะครับในวันนี้ฝนนะครับจะเพิ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยกลุ่มฝนปานกลางถึงหนักจะเน้นนะครับบริเวณอ่างทองศรีประจัน สุพรรณบุรี อู่ทอง ห้วยกระเจ้า สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สองพี่น้อง กำแพงแสน บางเลน สามโคก นครนายก ปราจีนบุรี ปากเกร็ด นครปฐม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา พนัสนิคม ชลบุรี หนองใหญ่นะครับบริเวณนี้ ส่วนบริเวณอื่นๆมีฝนได้เล็กน้อยนะครับ จะไม่เน้น ต่อไป 21 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนจะเคลื่อนที่จากบริเวณภาคกลาง เคลื่อนมาที่บริเวณภาคตะวันออกนะครับ จะเน้นฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี พนมสารคาม บ้านหนองไฮ สระแก้ว หนองหว้า พนัสนิคมนะครับ บริเวณนี้ ส่วนบริเวณใกล้เคียงก็มีฝนได้นะครับ เน้นเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง คลองตะเกรา ชลบุรี หนองใหญ่ ปลวกแดง ชุมแสง ระยอง แกลง จันทบุรี ขลุง ตราด สอยดาว คลองหาด วัฒนานครนะครับ บริเวณนี้ต่อไปนะครับเวลาเที่ยงคืน คืนของวันที่ 4 ต่อคืนของวันที่ 5 กลุ่มฝนก็จะเริ่มลดลงนะครับ แต่ก็ยังจะมีตก โดยจะเน้นบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะครับ จนถึงจังหวัดนราธิวาส ท่าศาลา นครศรีธรรมราช บ้านกลอง ทุ่งสง ชะอวด บ้านหนองบอน ระโนด พัทลุง บางแก้ว บ้านพังเผา ควนเนียง สงขลา จะนะ ปัตตานี ปะนาเระ บ้านโลทู และนราธิวาสนะครับบริเวณนี้ต่อไปนะครับเราจะมาดูปริมาณฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับที่จะถึงนี้ โดยกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มฝนเล็กน้อยจะเน้นนะครับบริเวณภาคตะวันตก รวมถึงภาคใต้ตอนบน อีสานตอนล่างที่ติดกับบริเวณภาคกลางและภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันออกในบางพื้นที่นะครับ มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนกลุ่มฝนปานกลางถึงหนัก จะเน้นบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และนะครับภาคใต้โดยจะเน้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาจนถึงนราธิวาสนะครับ เน้นเป็นฝนปานกลางถึงหนักนะครับ และจะมีหนักมากในบางพื้นที่ เดี๋ยวเราจะไปดูปริมาณฝนสะสมกันนะครับ โดยปริมาณฝนสะสมใน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ พระนครศรีอยุธยา 10.4 มิลลิเมตร ปราจีนบุรี 11.2 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 17.5 มิลลิเมตร กรุงเทพมหานคร 14.3 มิลลิเมตร ปากเกร็ด 12.8 มิลลิเมตร สามโคก 11.6 มิลลิเมตร บางเลน 11.4 มิลลิเมตร ฉะเชิงเทรา 17.5 มิลลิเมตร พนมสารคาม 12.4 มิลลิเมตร นครนายก 10.8 มิลลิเมตร ปราจีนบุรี 11.2 มิลลิเมตร บ้านหนองไฮ 10.2 มิลลิเมตร หนองใหญ่ 10.3 มิลลิเมตร ปลวกแดง 10.9 มิลลิเมตรนะครับบริเวณนี้ และนราธิวาส 11.6 มิลลิเมตรนะครับ ต่อไปนะครับแอดมินจะพาเทียบเคียงตามโหมดพายุสายฟ้านะครับ คาดการณ์ฝนคร่าวๆ ตั้งแต่นะครับในวันพรุ่งนี้ 5 พฤษภาคม จนถึง 13 พฤษภาคม 2564 กันนะครับ โดยในวันพรุ่งนี้ 5 พฤษภาคม 2564 โดยนะครับกลุ่มฝนจะเน้นในช่วงบ่ายนะครับของวันพรุ่งนี้ โดยจะเริ่มจากบริเวณภาคเหนือนะครับ เวลาประมาณ 13 นาฬิกา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงบ่าย เวลาประมาณ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ กลุ่มฝนจะเริ่มนะครับตั้งแต่ภาคอีสานทางตอนบน จนถึงอีสานทางตอนล่างนะครับ อีสานด้านตะวันออก และจะกระจายไปนะครับในแต่ละพื้นที่ไม่ทุกพื้นที่นะครับ แค่เป็นบางพื้นที่เท่านั้น โดยกลุ่มฝนหนักนะครับบริเวณพื้นที่สีแดง จะเริ่มนะครับเวลาประมาณ 15 นาฬิกาจะเน้นนะครับที่บริเวณพรเจริญ บ้านดอนดู บ้านทุ่ง บ้านนาดี สกลนคร บ้านป่าปากน้อย บ้านหนองหอยท่า บ้านทรง กุชินาราย มุกดาหารนะครับบริเวณนี้ รวมถึงชานุมานด้วยนะครับต่อไปเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สีแดงเน้นนะครับ น้ำโสม นนวารี บ้านโพนทัน อุดรธานี บ้านนาส้มโฮง หนองบัวลำพู บ้านพันดอนนะครับ ชุมแพ ขอนแก่น บ้านไผ่ ร้อยเอ็ด พยัคฆภูมิพิสัย ยโสธร ศิลาลาดนะครับบริเวณนี้ ต่อไปนะครับเวลาประมาณ 21 นาฬิกากลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมาก จะเน้นหนองไผ่ วิเชียรบุรี บำเหน็จนรงค์ สะโบด นครราชสีมานะครับบริเวณนี้ 23 นาฬิกานะครับ กลุ่มฝนจะเคลื่อนเข้ามาที่บ้านนาตาโพ ตาก กำแพงเพชร บ้านคงวิไล ลานสัก บ้านไร่ พระนครศรีอยุธยา ฉะเชิงเทรานะครับบริเวณนี้รวมถึงนครนายก ปราจีนบุรี สระบุรีนะครับ และในช่วงเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของวันที่ 6 นะครับกลุ่มฝนตกหนักนะครับ จะเน้นขลุงและตราด 6 พฤษภาคม 2564 กลุ่มฝนนะครับจะเน้นบริเวณอีสานตอนล่าง เหนือตอนบนด้านตะวันตกนะครับ 7 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ แต่อีสานตอนบนฝนน้อย 8 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ แต่บริเวณภาคอีสานทางตอนบนนะครับ ฝนยังน้อย 9 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายทั่วประเทศ 10 พฤษภาคม 2564 ฝนกระจายตัวทั่วประเทศนะครับ 11 พฤษภาคม 2564 ฝนนะครับจะเน้นบริเวณภาคตะวันตก 12 พฤษภาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคตะวันตกนะครับ และบริเวณภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตก 13 พฤษภาคม 2564 ฝนจะเน้นบริเวณภาคเหนือ โดยนะครับตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม ไปจนถึง 13 พฤษภาคมนะครับ กลุ่มฝนจะเริ่มลดลง แต่ก็ยังจะมีตกนะครับในบางพื้นที่
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ